สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม freefire เลยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดทุงทุงซาอุระครับทุกคน ผมอาจจะรีวิวช้าไปมากเลยทุกคน เพราะว่า ไม่ใช่อ่าคลิปคลิปผมอัดไว้โอ้โหทุกคน คลิปที่ผมอัดไว้ ประมาณ ห้าหก คลิปอ่ะทุกคนผมไม่ได้ลง ไม่มีเวลามาตัดคลิปเลยอ่ะ อ่าถ้าผมมีเวลาตัดคลิปมาทุกคนที่จริงอ่ะผมลงคลิปทุกวันนะแต่ผมไม่มีเวลาตัดอ่ะ ผมก็เลยเหมือนว่าอาจจะอาจจะรีวิว อาจจะรีวิวอาจจะรีวิวของช้าไปหน่อยอ่ะทุกคนไม่ช้าไปหน่อยแหละช้ามากเลยติดอ่างเมื่อกี้ ผมอ่ะ อ่าชุดเข้ามาใหม่ผมอัดอัดเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ตัดอ่ะทุกคนผมไม่มีเวลาตัดทำงานก็กลับมาค่ำแล้ว ไม่มีเวลาตัดคลิปเลยเสียดายทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันในแมปเกาะสวรรค์นะครับ เรามาในทีมสี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หอเอ้ยไม่ใช่อยู่ที่หอผมอยู่ที่จุดจุดยิงเป้าครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอคนที่อ่ะครับทุกคน เรื่อยๆครับทุกคนเดี๋ยวก็เจอคนเองอ่ะ เฮ้ยทุกคนทุกคน เฮ้ยที่เบอร์สามมีเท้า ที่เบอร์สามมีเท้า เฮ้ยคนอยู่ไหนอ่ะเอ็ดออกมาแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ที่เบอร์สามมีเท้านะเท้าขึ้นเมื่อกี้ เอส วี ดี หรอไม่เอาดีกว่า นู่นๆเห็นแล้วเห็นแล้วด้านล่างหรอ ด้านล่างไหมอ่ะผมว่าด้านล่างนะทุกคน อืมไปบ้านแอลหรอไม่ใช่หรอ เขาน่าจะอยู่ด้านหน้าผมไหมหรือไปบ้านแอลแล้วอ่ะผมไม่แน่ใจอ่ะ อุ้ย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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยิงไอ้เหี้ยตกใจมันเลยใจเย็นดีใจเย็นดียิงมาดีมาดีมาดีน้องมาดี โอ้ยย่าตกใจหมดเลยนึกว่าตอนแรกนึกว่าอยู่บ้านแอลทุกคนตอนแรกผมนึกว่าอยู่บ้านแอลเอ้า เอ้าคือรถไฟเหรอโอ้โหทุกคนเมื่อกี้ตกใจหมดเลยอ่ะ เมื่อกี้ผมนึกว่าเขาอยู่บ้านแอลโอ้ ตกใจหัวจะหัวหัวใจจะวายตาย <laughs> โอ้ตกใจหมดเลยดีนะที่เขายิงไม่คมอ่ะ ถ้าผมเจอคนที่ยิงคมๆนะ ผมตายแล้วแบบนั้นอ่ะวิ่งวิ่งวิ่งไปที่เขาแบบตรงๆอ่ะ ไม่เป็นไรเมื่อกี้เจอคนไม่ตึง เอ้าเบอร์สองตายแล้วเหรอโอเคเอ้าฝ่ายเขาก็ฝ่ายเขาตัวเดียวเหรอ ชนะ อะไรอ่ะได้รับฟื้นฟู ไม่จำกัดเหรอ มาแล้วลงที่โรงงานดีกว่าผมว่า ไม่รู้ว่าจะลงไหนอ่ะมีคนไหมอ่ะโรงงาน เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว มีตัวครับ หนึ่งตัวครับทุกคน อุ้ย หนึ่งตัวเหรอ อยู่ไหนนะเอ้าไม่เห็นอ่ะ ไม่เห็นทุกคนเฮ้ย เบอร์สามโดนยิง เฮ้ย ผมว่าอยู่ด้านล่างแน่เลยอ่ะ ที่เบอร์สองก็ขึ้นเท้าอ่ะ เฮ้ยนู่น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 เบอร์สามเบอร์สามที่เบอร์สามโอ้เห็นแล้วแล้วด้านล่างด้านล่าง ด้านล่างทุกคน มาดิหนูอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยอุ้ย ยิงยิงโอ้โหไม่โดนโอ้โหอุ้ยจิมาแล้วจิมาแล้วไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ใจเย็นใจเย็นไอ้ ใจเย็นนี่ปล่อยโดนปล่อยโดนไอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นดีใจเย็นดี โอ้ไม่รู้ว่ายังหลายตัว อุ้ย อุ้ยได้ยินเสียงเท้าทุกคนอุ้ยมาแล้วมาแล้วยิง โอเคดาวหนึ่ง ซ้ำแบบนี้ต้องซ้ำ
Triple kill.
อุ้ยไปปัญญาคนทุกคน อุ้ยเมื่อกี้ไม่รู้ว่ายังสองตัวนึกว่ายังตัวเดียว อู้ปัญญา เบอร์สองดาวเหรอชุบเบอร์สองได้ไหมอ่ะชุบได้เหรอ ชุบได้เหรอเบอร์สองไม่รู้อ่ะไปชุบอ่ะตายก็ตายอ่ะ เดี๋ยวนะหน้าเบอร์สองเดี๋ยวนะเก็บของอยู่โอเคเก็บของเสร็จแล้ว เฮ้ยตัวมันไปอยู่ไหนอะทุกคน มันตายแล้วเหรอเบอร์สองยิงเหรอหรือดาวพร้อมกันยังไงอะ อยู่ไหนอะ เอ้าไปชุบเบอร์สามอุ้ยอยู่ไหนอะเฮ้ยเบอร์สองโดนยิง อ๋อเห็นแล้ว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 หาหน้าอยู่ด้านบนทุกคน มาแล้วยิงโอ้โหทุกคนฟาร์มมันโคตรแรงเลยซ้ำ อุ้ยมีอุ้ยอ้ายเสียได้ โอ้ยบ้าเอ้ยโคตรเสียดายทุกคน เสียดายเมื่อกี้ไอตัวหมีมาจากไหนไม่รู้อ่ะโอ้ ดูเหมือนว่าเพื่อนจะชูมาโอ้เสียดาย มาครับทุกคนผมก็เกิด กลับมาแล้วครับไอ้น้องมัจจุราชกลับมาแล้ว มีตัวยังอ่ะทุกคน ไม่รู้ว่าตายหมดยังอ่ะ เฮ้ย ที่โพชินกมีคนชุบมาทุกคนมีคนมีคน อ่าเหยียบวงชุบ เออเมื่อกี้ไม่น่าเลยอ่ะ ของผมไปหมดยังอ่ะ โอ้ไปหมดแล้ว ไอหมีแกหมดแล้วไอหมีเอ้ยยาย ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยทุกคนผมพบแล้วพบคนด้านหน้าแล้ว ที่ขอนไม้อ่ะที่กอไม้อ่ะโอเคดาว เคดาวไปทุกคน ไม่รู้ว่าอยู่เอ้าผมโดนลัดโอ้ โดนลัดอีกแล้วไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะเฮ้ยด้านหน้า ไม่ไหวแล้วนะโดนลัดไม่หยุดเลยไม่ไหวแล้วนะ อีบ้าเอ้ย คนมันอยู่ไหนอ่ะไม่พี่ยิงในห้องพี่ยิงยิงอารมณ์ไม่ค่อยดีอยู่ อารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตานะบอกเลย อยู่ไหนออกมาซะ โอ้ยบ้าเอ้ยเฮ้ยมีตัวเพิ่งโดด อยู่ไหนอ่ะ ออกมาดิเอาด้านล่างเหรอ เฮ้ยเบอร์สามยิง ให้เบอร์สามจากกันเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วบ้านฟาร์มโอเค อุ้ยไม่ตายอ่ะ ยิง คีปืนระเบิดอุ้ยอุ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิสองตัวเหรอ ค่อยๆคุยกันสิเพื่อน อย่ารีบดิโอเคห้าสิบแปด เอาระเบิดไปกิน เอาไปกิน โอเค ไม่ตาย ไอ้ยา อุ้ย อุ้ย ยิง อุ้ยไม่ตายอ่ะเกือบตายเกือบตายหลังหิน เฮ้ยเบอร์สองดาวอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะเพื่อนขอจัดการหลังหินก่อนเฮ้ยหลังหินออกมาแล้วยิงโอเคดาวซ้ำซ้ำรีบซ้ำด่วนเลยเดี๋ยวโดนลัดเดี๋ยวโดนลัดเดี๋ยวโดนลัดโอเคสวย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 ซ้ำอีก เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงเท้านะได้ยินเสียงเท้านะด้านล่างด้านล่างไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยเมื่อกี้เสียงเท้าด้านล่างอ่ะโอ้นู่นนู่นเห็นแล้ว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 ไอ้ทุงทุง ไอ้ทุงทุงอยู่ด้านล่างทุกคนผมจะเข้าไปชาร์จผมจะเข้าไปชาร์จไอ้ทุงทุงมาแล้วทุงทุงมาแล้วทุงทุงมาแล้วยิงดักเลยยิงยิงโอเคดาวทุงทุงดาวทุงทุงดาวยิงซ้ำซ้ำซ้ำสวยสวยสวย โอเคโอเค ขึ้นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนเหรอมีคนเหรออยู่ไหนเบอร์สองอยู่ตรงไหนเบอร์สองอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะเอ้าตอนนี้พี่วิ่งรอบบ้านหมดแล้วบนเขาวอบนเขาวอ เฮ้ยไม่รู้อ่ะ ยิงเช็คไปก่อนเฮ้ยโดนตัวเองเฮ้ยเอ้าเบอร์สองดาวเบอร์สองอยู่ไหนเบอร์สองอ๋อบนเขาบนเขาโอเคโอเค ทุกคนไม่ต้องไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมคุยเหมือนแบบว่ารู้เรื่องนะผมคุยกันในดิสนะทุกคน ผมมากับเพื่อนเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามครับตอนนี้คุยกันอยู่ในดิสครับ เฮ้ย เฮ้ยเบอร์สองดาวเฮ้ยยิงยิงเข้าหัวยิงสวยโอ้โหไม่ทันอ่ะเบอร์สองดาวก่อนให้เบอร์สองตาย ไม่ทันเมื่อกี้เสี้ยววิอ่ะเหมือนว่าศัตรูรีบซ้ำอ่ะโอ้โหเสียดายไม่เป็นไรนะเบอร์สองเดี๋ยวผมเอาแชมป์มาให้ไม่รู้ว่าจะได้แชมป์หรือเปล่าอ่ะ ตอนนี้คนก็วิ่งผ่านเต็มใต้บ้านเยอะเยอะแยะหมดเลยทุกคนโอ้โหเฮ้ยเบอร์สามมีคนเหรอเบอร์สามมีคนเบอร์สามอยู่ไหนเบอร์สามอยู่ไหน อุ้ยของโคตรเยอะอ่ะครับ อิ่มอิ่มอิ่มเฮ้ยอย่า เฮ้ยคุณคุณคุณได้ได้นะอุ้ยได้เพื่อนได้ได้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันปล่อยไฟโอเคทุกคน ขว้างระเบิดโอเคโอเคผมจะเข้าไปชาร์จด้านล่างเอ้ยด้านหลังด้านหลังอ้อมอ้อมโอเคโอเคเห็นแล้วยิงยิงโอเคดาวซ้ำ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 โอเคสวย โอเค เฮ้ยมีคนเอลบ้านเอลบ้านเอล รีบวิ่งรีบวิ่งเร็วรีบไปชาร์จรีบไปชาร์จรีบไปชาร์จ ไม่รู้ว่าเขาเจ็บหรือเปล่าอ่ะแต่ผมรีบไปชาร์จก่อน ไม่ไหวแล้วดีดีดีอุ้ยมาแล้วทุงทุงคลั่งไอ้ทุงทุงคลั่งแล้ว มาทุงทุงมาแล้วไอ้วัดดีมาดิมาดิเข้าหัวดีน้องเต็มเต็มเลยอ่ะไอ้วอไอ้วอไม่ได้อย่าประมาทอย่าประมาททุกคน ไม่ได้เราเราอย่าประมาทเราจะไปยกของเราจะไปยกของเราอย่ายกของเด็ดขาดใช้ใช้ไปเลยทุกคนเฮ้ยเบอร์สามตัวยิงเบอร์สามอยู่ไหนเบอร์สามโอเคอยู่บ้านฟาร์ม โอเคโอเค โอเคอยู่บ้านฟาร์ม กี่ตัวเบอร์สามหนึ่งตัวโอเคหนึ่งตัวแต่แต่ไม่รู้ว่าอยู่ด้านบนหรือด้านล่างอ่ะทุกคน เฮ้ยเช็คระเบิดไปก่อนไม่เห็นหรออยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้ ผมไม่ใช่รู้นี่ว่าเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ เอา เอาสวยเบอร์สามเบอร์สามจัดการแล้ว โอเค อ้อมอ้อมทุกคนอ้อมอ้อมผมจะอ้อมไม่เข้าวงดิเดี๋ยวขอขออัพก่อนครับโอเคอัพก็เสร็จแล้วไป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 อุ้ยอุ้ย มาแล้วแล้วทุงทุงคลั่งไม่ใช่คนคนเล่นก็คลั่งอุ้ยบนราคาบนราคาอีกแล้วอีกแล้วโอ้โหโอ้โหยิงโดนสองสามนัด ยิงบนระเบิดโอเคเฮ้ยทุกคนคนคนด้านหน้าคนด้านหน้าโอเค มาดิมาดิมาดิติดโอเคติดโซนเนี่ยโอเคตายตายโอเคสวยสวยตอนนี้เหลือสามคนสุดท้ายแล้วทุกคน ตอนนี้ผมได้มาเก้าคิวแล้ววงก็เริ่มเล็กลงแล้วสวยเบอร์สองจากการเอ้ยเบอร์สามจากการอีกแล้ว สวยสวยสองสองแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่รู้จะได้ที่หนึ่งหรือไม่ครับทุกคน โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าลุกอย่าลุกไอ้ทุงทุงอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ถึงผมเนี่ยอย่าลุก อุ้ยอุ้ยมีตัวมีตัวมีตัวเฮ้ยยิงเบอร์ระเบิดยิงเบอร์ระเบิดไปลูกที่หนึ่งลูกที่สอง เข้าไปชาร์จเข้าไปชาร์จทุกคน ยิงไม่โดนโอเคอุ้ย เอาอุ้ยใจเย็นใจเย็นหนีใจเย็นดีโอเคตาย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  โอเคโอเคได้สิบคิวแล้วทุกคนเหลือหนึ่งตัวแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนเบอร์เบอร์สามเบอร์สามตัวสุดท้ายขอได้ไหมขอตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายขอได้ไหมตัวสุดท้ายขอได้ไหมตัวสุดท้าย ตัวท้ายต่อตัวท้ายขอตัวท้ายขอเห็นแล้ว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 หลังรั้วหลังรั้วหลังรั้วมาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมาเร็วมาแล้วมาเร็วอุ้ยใจเย็นดิเบอร์สามมาดิมาดิมาดิ โอเคที่หนึ่งทุกคนในที่หนึ่งเลยครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย